ตอนที่3แล้วเราก็จากกันนิรันดร ความตายที่ฉันสัมผัสมาเมื่อ2 วันก่อน นั่นไม่ใช่ของใหม่ที่ฉันได้พบเห็น หลายปีของการเป็นหมอที่ฉันประสบมา ฉันเห็นคนเจ็บป่วยและล้มตายมามากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีที่ฉันเป็นแพทย์ฝึกหัดนั้น หลายชีวิตสิ้นลมไปกับมือ ฉันเห็นคนตายมาแล้วทุกวัย ฉันเคยเห็นชีวิตมนุษย์ถึงจุดจบพบวันตายก่อนวันเกิด ฉันเคยเห็นชีวิตถึงแก่กรรมตั้งแต่อายุไม่กี่วันหลังปฏิสนธิ ฉันเคยเห็นมดลูกอันเป็นแดนให้กำเนิดกลายเป็นสุสานมามากแล้ว ฉันเคยเห็นคนตายในวันเกิดด้วยภาวะแทรกซ้อนทางสูติกรรม ตายหลังคลอด ตายวัยเด็ก ตายวัยหนุ่มสาว วัยผู้ใหญ่ วัยชรา ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ตราบเท่าที่ประวัติศาสตร์แห่งมนุษยชาติเล่าขานกันมา ก็ไม่เคยมีใครอายุยืนยาวเข้าขั้นอมตะ สถิติจากพงศาวดารมนุษย์สรุปได้แน่นอนว่า ทุกชีวิตต้องตาย ทุกชีวิตถูกตัดสินประหารชีวิตแล้วตั้งแต่ถือปฏิสนธิ รอเวลาแห่งการลงอาญาอย่างไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์หรือฎีกา จะช้าหรือเร็วแตกต่างกันปานใด หาใช่เพียงผู้ป่วยที่ฉันต้องข้องเกี่ยวตามบทบาทหน้าที่ไม่ คนใกล้ชิดสนิทสนมก็ล้มหายตายจากกันไปก่อนวัยที่มนุษย์คิดกันว่าควรจะเป็น ความตายเป็นสิ่งกำหนดไม่ได้ด้วยเวลาที่แน่นอน แม้เราต่างพยายามฝันและวาดแผนการถึงวัย 80-90 ก็ตาม แต่ทุกลมหายใจนี้ เราต่างดำรงอยู่อย่างไร้หลักประกัน ไม่รู้วันประหาร เราต่างมีสิทธิ์หมดโอกาสเห็นแสงทองของวันพรุ่งนี้ คุณหมอชาติชายผู้ร่วมชั้นเรียน จมน้ำในสระรุจิรวงศ์มช.เมื่อเราเป็นนักศึกษาแพทย์ปีที่5ฉันยังไม่ลืมความโศกสะอื้นของพรรคพวกพี่น้องที่ร่ำร้องส่งดวงวิญญาณใน ICU อายุรศาสตร์ คุณหมอวีระ สหายผู้สนิทสนมร่วมรุ่นแพทย์เชียงใหม่อีกผู้หนึ่ง อัธยาศัยดี ร่างกายแข็งแรง จากไปชั่วนิรันดร์หลังรับปริญญาแพทยศาสตร์ไม่นานนัก ความรอบรู้ที่ร่ำเรียนมาเนิ่นนาน ลาลับไป พร้อมกับเรือนร่าง ช่างดูโหดร้ายต่อมิตรภาพผูกพัน ฉันไม่มีสิ่งใดตอบแทนเลย นอกจากดอกไม้จันทร์ในวันที่เขากลายเป็นเถ้าถ่าน ปลายเดือนเมษายน 2530 ฉันสะเทือนใจรุนแรง ฉันรู้สึกถึงการสูญเสียกัลยาณมิตรครั้งยิ่งใหญ่ กับการจบชีวิตของยอดนักเสียสละแห่งยุค คนดีนิรนามผู้ทุ่มเททั้งชีวิตให้กับการส่องแสงธรรมเพื่อมวลมนุษย์ เขาชื่อ วุฒิชัยทวีศักดิ์สิริผล แกนนำกลุ่มศึกษาและปฏิบัติธรรม ในเวลาไล่เลี่ยกัน ลาวันบำรุงกิจสาวน้อยเพื่อนร่วมเรียนสมัยเตรียมอุดมหอบปริญญาเอกเศรษฐศาสตร์จากวอชิงตันมาสู่แดนไทย เพียง2 วันที่เขาจากดอนเมืองกลับนครราชสีมาบ้านเกิด ฟ้าดินเรียกลาวันกลับจากอเมริกามาสู่อุบัติเหตุกลางเมืองโคราชนอนหายใจไร้ความรู้สึกอยู่4 วัน และโลกวันนี้ก็ไม่มีลาวันอีกแล้ว เมื่อฉันจากไปอยู่เบอร์ลินได้ไม่นาน น้องในชมรมพุทธศิลป์ที่ฉันเคยร่วมสวดมนต์คนหนึ่งเสียชีวิตลงอย่างไม่มีวี่แววมาก่อน ไม่กี่วันต่อมาน้องอีกคนถูกรถชนขาหัก ชะตายังยืนยาวชีวิตรอดปลอดภัย อีกมากมาย ความตายที่ใกล้ชิดตัวฉัน ทุกคนก็คงมีประสบการณ์เช่นฉันเพียงแต่เราได้บทเรียนจากเหตุการณ์รอบตัวเช่นนี้หรือไม่เพียงใด จิตใจเราคงได้รับรู้ว่า ความเจ็บป่วยหรือความตายไม่ใช่สิ่งไกลตัวเลย แม้หลายหนที่เรากลบเกลื่อนทำทีเป็นว่าเราจะอยู่อีกยาวนาน ทุกวันนี้ดำรงอยู่อย่างสันนิษฐานอนาคต ความตายไม่ใช่สิ่งอัปมงคลแต่คือแบบเรียนสำหรับการมีชีวิตเพื่อการอยู่อย่างผู้ทำใจได้ ในทุกความผันผวนของกระบวนการชีวิต เมื่อฉันน้อมนึกถึงความตายก็รู้สึกว่าชีวิตล่อแหลมต่อความตายอยู่ทุกขณะ ทุกวันนี้เมื่อหลับตาเดินอยู่บนหน้าผาที่ไม่อาจทราบได้ถึงย่างก้าวต่อไป ฉันไม่ได้ปรารถนาให้ใครๆมาห่อเหี่ยวด้วยการหมกมุ่นครุ่นคิดแต่ความตาย อันเป็นเหมือนมุมมืดของชีวิต หากแต่เพื่อใจที่มั่นคงเบิกบานในการเผชิญความจริงของชีวิตอย่างตรงไปตรงมา ไม่เพียงพยายามอำพรางสัจจะไว้ในมุมสลัวของความรู้สึกนึกคิด บางทีเราก็เกลื่อนกลบหลบซ่อนปกปิดความรู้สึกที่สยดสยองอย่างแท้จริง แล้วทำทีเป็นไม่ใส่ใจ แถมเที่ยวอวดดีอำพรางไปว่า ฉันไม่เห็นจะหวาดกลัวกับความแก่ความเจ็บความตายนั้นเลย ทั้งที่ความเปล่าเปลี่ยวความวังเวงส่วนตัวที่เป็นความลับลึกซึ้งแอบโอดครวญด้วยความหวาดหวั่นหวั่นพลัดพราก เราถูกเกลี้ยกล่อมให้ปักใจในชีวิตรุ่งโรจน์นิรันดร จิตใจเราผูกประวัติรัดรึงอยู่กับความเป็นหนุ่มความเป็นสาว จนเกลียดกลัวความผุเปื่อยเสื่อมโทรม เราฝันใฝ่ในความรุ่งเรืองจนไม่กล้าเหลียวมองความตกต่ำ จนหลายครั้งหลายคราที่เราต้องถ่ายทอดพฤติการชีวิตออกมาด้วยลีลาตลบตะแลงต่อสัจจะ ไม่กล้านับจำนวนตัวเลขอายุ อำพรางริ้วรอยชราด้วยเคมีภัณฑ์สิ่งเสริมสวยชีวิต ไม่อาจหาญให้โลกประจักษ์ถึงความจริงแห่งตน ดิ้นรนกันยังเหน็ดเหนื่อยเพื่อบดบังกระแสแห่งอนิจจัง เส้นผมที่งอกขาว หัวที่เริ่มล้าน พุงที่เริ่มยื่น รอยยับย่นแห่งวัยเสื่อม น้ำหนักที่ควบคุมไม่อยู่ มันไม่ได้เชือดเฉือนชีวิตสันติสุขส่วนตนหรอกหรือ บางคราว เราก็อดสงสารตัวเองไม่ได้ที่ต้องหลบมาแอบวิตกกังวลกับเรื่องเหล่านั้นด้วยความหงอยเหงาเศร้าซึมลึกยามลับตาคน เราถูกประโคมโฆษณาชวนเชื่อให้ฝันถึงแต่ความสวยงามแห่งวัยแรกรุ่น เรื่องราวแห่งความเสื่อมโทรมความเจ็บป่วยไข้ความตายกลายเป็นสิ่งอัปมงคลของยุคแฟชั่นค้ำดวงดาว หน้าต่างความรู้สึกนึกคิดปิดสนิทลง ปล่อยให้ชีวิตล่องลอยไปอย่างลืมตัวขึ้นขึ้นลงลงโศกโศกซึมซึมไปตามกระแสแห่งความฝันลวงตา ท่ามกลางความร้อนแรงของอารยธรรมสำอางในโลกวันนี้ จำเป็นหรือไม่ที่เราจะต้องหันกลับมาฝึกฝนการหยั่งลงจนแจ้งในกระแสแห่งสัจจะเพื่อการทำใจได้ต่อทุกๆฉากของอนิจจัง